สวัสดีครับวันนี้อยู่ครับ Royal Casino ส่วนของใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยโค้ด พี เอ็ม ซี หนึ่งสองห้าสี่แปดเจ็ดแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับ หนึ่งแสน ชิป แล้วก็เป็นตัวแทนระดับหนึ่งต่อจากผมนะครับ ถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็มากรอกอย่าลืมกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่พวก ผูกเบอร์นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรของเราแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้รับชิป หนึ่งหมื่น ชิปนะ ในส่วนของวันนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการปั๊ม VIP นะครับ ในส่วนของตอนนี้ผมอยู่ที่ วี สิบ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผมเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ อ่ะโอเคมาเข้าห้องระดับแรกกันนะครับ ก็คือ วี สาม ขึ้นไปนะ อ่ะ ถ้าเราอยู่ประมาณ วี สาม เนี่ยเรามาเล่นเนี่ยมันก็ จะขึ้น ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะว่าอย่าเพิ่งเล่น เขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งเพิ่มเบ็ดสูงนะครับเดี๋ยวผมตั้งประมาณนี้นะ ตั้งไว้เป็นห้านะครับ อ่ะโอเคตั้งไปก่อน ตัวสโลแล้วก็ตัวยิงปืนรัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเอาปืนกลนะ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะผมก็จะเพิ่มเป็นเบ็ดสิบนะครับ ในส่วนของการล็อกตัวนะครับ ผมก็จะล็อกมีอยู่สามตัวนะ อ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะได้มังกรไปพอดีมันยิงให้นะครับ ผมก็จะตั้งเป็นออโต้อย่างนี้นะ เวลาผมนอนผมก็ตั้งเล่นประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้ผม วี สิบ แต่ผมเล่น bet ยี่สิบนะครับ เวลาผมจะนอนผมตั้งไว้ bet ยี่สิบ มันจะได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุด สองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เท่าที่เคยได้นะครับ จนมัน บอกให้เข้าเกมอีกรอบนึงอ่ะ มันประมาณว่าให้เชื่อมต่อเน็ตอะไรประมาณเนี้ย ผมตื่นมาอีกทีนึง อ่ะโอเคครับ ในส่วนของ การเล่นเนี่ย มันก็จะมีนี่อีกอันนึงก็ครับ ก็จะเป็นศูนย์กิจกรรมมันมีให้แลกนะ แต่ว่าผมก็เพิ่งแลกไปนะ อ่ะมันมีโอกาสได้เหรียญมังกรนะครับ ถ้าเรากดคูณสองมันก็มีโอกาสได้นะ แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดเปิดไปเจ็ดรอบนะครับ แต่ว่าไม่ได้สักรอบนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมลงไปเท่าไหร่เนี่ย อ่ะเบ็ดยี่สิบนะครับ และอีกอย่างก็คือตัวช่วยออโต้นะครับ อ่ะตัวนี้มันช่วยในส่วนของการป้องกันนะ เราจะให้เหลือสัก หมื่นห้าพัน นะครับ หรือจะให้ตั้งเล่นสักสองชั่วโมง หรือสามชั่วโมงประมาณนี้ครับ มันก็ได้เหมือนกัน อ่ะหรือจะตั้งให้มาเล่นได้สูงสุดสองเท่านะครับ แล้วก็คลิกไปปุ๊บเนี่ย จะได้เป็น หกหมื่นหกพัน มันก็จะหยุดนะ ที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะตั้ง ถ้าต่ำกว่าก็คือจะให้มันหยุดนะ ก็คือให้มันเหลือชิปอยู่ประมาณนี้ ในส่วนที่ผมจะตั้งก็คือผม เล่น bet ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยนะครับผมก็จะตั้งไว้นะไม่งั้นชิปเราหมดนะครับเราเล่นทั้งคืนนี่หมดแน่นอนนะถ้าเราไม่ดูเองนะครับ ก็คือถ้าผมจะเล่นแบบ bet ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยเนี่ยก็คือผมดูเองนะ อ่ะแต่ถ้าเป็นห้องหลัก มันจะมีห้อง สองแสน ชิปขึ้นไปนะครับผมจะเล่น bet ละหนึ่งร้อยหรือหรือสองร้อยนะแต่ว่าถ้าผมจะนอนเนี่ยผมก็จะตั้งไว้แค่ห้าสิบนะ ก็เข้ามาในส่วนของ auto ตัวนี้นะครับแต่ถ้า bet ห้าสิบเนี่ย ถามว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ อ่า อี เอ็กซ์ พี ของผมได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเท่าที่เคยได้นะครับ อ่ะโอเคครับก็มีเทคนิคการวางตัวประมาณนี้แหละใครที่ อ่าเล่นอยู่ก็สามารถลองได้นะสำหรับเกมนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตั้ง auto อ่ะเราก็เลือกคลิกเดี๋ยวผมตั้งตัวนี้ก่อน ยังยิงผิดตัว ยิงผมก็จะยิงตัวม้านะอ่ะไม่ได้ไม่ถูกอีก ตัวม้ามันจะเรียกมังกรมานะครับ อ่ะคลิกไปอ่ะโอเคถูกละ อ่ะรอได้ตัวมังกรนะครับ ที่ผมตั้งแยกๆกันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับไม่งั้นมันหลายๆตัวยิงตัวเดียวมันก็จะเสียเวลานะให้มันยิงตัวอื่นสลับกันนะครับเป็นเป็นสี่มุมประมาณนี้นะ อ่ะ มันก็มีได้มีเสียนะครับแต่ว่าถ้ามันเข้าแดนบวกเนี่ย มันก็มีโอกาสเพิ่มนะแต่ถ้าเราขาดทุนไปประมาณ อ่าหนึ่งแสนชิปเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนห้องเล่นนะ ไม่งั้นหมดนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มลดละ เดี๋ยวสักพักผมก็จะเปลี่ยนห้องนะครับ สลับแล้วตั้งใหม่หรือไม่ก็ลดเบ็ดนะครับเพื่อให้มันอ่าเล่นได้นานเรื่อยๆนะถ้ามาขึ้นแดนบวกแล้วค่อยปรับเบ็ดขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคอยู่ก็กลางๆนะ แต่ก็ลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งละ แต่สำหรับใครที่ประมาณ บี สาม หรือ บี สี่ นะครับ อ่าผมว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเล่นเบ็ดยี่สิบเนี่ย วันหนึ่งอาจจะขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ลองดูนะครับใครที่ อ่าลองใช้วิธีของผมเนี่ยมันจะบวกขึ้นเท่าไหร่ได้ไม่ได้ยังไงก็มาแนะนำผมด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็วันนี้ขอตัวชิ่งไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ